รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ลงพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่และอุทยานแห่งชาติแม่ปิงจังหวัดลำพูนมอบนโยบายและแนวทางแก้ไขปัญหาไฟป่า ที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงและคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกำลังพลเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าและเครือข่ายชุมชนป้องกันและควบคุมไฟป่าพร้อมมอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่
หลังจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ลงพื้นที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่ปิงที่มป.3 หรือว่าทุ่งกิ๊กอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเพื่อไปติดตามสถานการณ์และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเครือข่ายไฟป่าพร้อมมอบสิ่งของให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กว่า 700 นาย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่าสถานการณ์ไฟป่าและฝุ่นควันทวีความรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันตกหลังพบจุดความร้อนสะสมสูงสุดใน 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดตาก กาญจนบุรี นครราชสีมา เพชรบูรณ์ และชัยภูมิซึ่งสั่งการให้เฮลิคอปเตอร์เข้าดับไฟป่าในพื้นที่วิกฤตโดยเร่งด่วนโดยสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ 2 ลำในจังหวัดตากและอีก 1 ลำในจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดหากพบการเผาและเน้นย้ำให้ทำความเข้าใจกับชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านและเจ้าหน้าที่ในท้องที่ให้ร่วมกันเฝ้าระวังและป้องกันการเกิดไฟป่าและขอชื่นชมในความเสียสละของทุกคนที่ร่วมปฏิบัติภารกิจพร้อมยืนยันว่ากระทรวงจะให้การสนับสนุนการทำงานอย่างเต็มที่ไปฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับแล้วก็ผมเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าเราได้มีการบูรณาการทำงานตรงนี้เนี่ยทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวบ้านให้ลดการเผานะครับ แล้วก็เอามาเป็นแนวร่วมในการเป็นอาสาพิทักษ์ป่าหรือป้องกันไฟ ผมมั่นใจว่าเป้าหมายที่เราจะลด การเกิดไฟป่า 25% ปีนี้สามารถที่จะบรรลุได้ครับ
พลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่าทางกรมอุทยานได้เตรียมพร้อมรับมือไฟป่าภายใต้แนวทางรวดเร็วตรงเป้าเข้าถึงพื้นที่มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยแบ่งการบริหารจัดการเป็น 14 กลุ่มป่าครอบคลุมพื้นที่ป่ารวม 44.71 ล้านไร่สำหรับการป้องกันไฟป่าในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิงจังหวัดลำพูนได้พัฒนาระบบการป้องกันไฟป่านะครับแบบมีส่วนร่วมที่เข้มแข็งโดยจัดตั้งเครือข่ายชุมชนเฝ้าระวังไฟป่ามีการจัดเวรยามผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอด 24 ชั่วโมงสร้างแนวกันไฟสีเขียวและลงนามบันทึกความร่วมมือการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่กลุ่มป่าเขื่อนภูมิพลระหว่างอุทยานแห่งชาติแม่ปิงร่วมกับชุมชนทั้งในและรอบพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ปิงจำนวน 21 หมู่บ้านโดยมีเจตนารมณ์ร่วมกันในการเฝ้าระวังตรวจตราดูแลพื้นที่เสี่ยงร่วมกันประชุมวางแผนและปฏิบัติการดับไฟป่ารวมถึงมีการจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างความรู้เกี่ยวกับผลกระทบจากไฟป่ากับพี่น้องประชาชนครับ